สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันแถววัดสว่างอารมณ์แคแถวแถวนครปฐมนะครับ วันนี้เราก็จะพามาไหว้พระกัน ที่นี่นะครับ วันนี้ที่วัดเขาก็จะมีพิธี ลงอักขระมงคลที่ หลังมือด้วยนะครับ เพื่อ เปลี่ยนดวง ปรับดวง เสริมดวง เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี รับ โชครับทรัพย์นะครับ หลวงพ่อท่านก็ มีเมตตาจะมาลงให้ตอนเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ หลวงพ่อแป๊ะท่านก็จะมาลงอักขระที่หลังมือให้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเขาก็จะมีของดีให้ด้วยนะครับ ค่าร่วมพิธีก็ คนละ สองร้อยบาทนะครับ เขาก็จะมีให้ เฉพาะในงาน ปิดทองลูกนิมิตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ น่าจะ กลับบ้านกันไม่ทันนะครับ เราก็เลยจองที่พักไว้แถวแถว ฝั่งตรงข้ามวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวที่พัก ของเราให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนะครับ พอดีว่าตอนที่ออกมานะครับ รถตู้ก็มาพอดีนะครับ เราก็เลยไม่ได้ รีวิวแถวตลาดบางแคให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศกันนะครับ ก็เราก็นั่งรถตู้กันมาจาก ตลาดบางแคมาถึงแถวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่คนละ สี่สิบบาทนะครับ ก็เราก็นั่งรถตู้สาย แปดแปด กันมาครับเพื่อนๆ สาย แปดศูนย์ ก็สามารถมาได้นะครับ ผ่านที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวเช่นกันครับ ตอนนี้เราก็กำลัง เดินมาที่ที่พักของเรานะครับ ซึ่งเราก็ ลงรถตู้ฝั่งที่วัดนะครับ แล้วเราก็ ข้ามสะพานลอยมาฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ที่พักของเขาก็ จะเดินขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้ จะเป็นซอย ที่พักนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่นะครับ ถึงแล้วนะครับ ที่พักของเราครับ Rest Point at Sampran นะครับ ก็ เขาน่าจะเป็น ประมาณอาคารพาณิชย์นะครับ แล้วเขาก็มา ตกแต่งให้เป็น ที่พักนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่นะครับล็อบบี้เขาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเราพร้อมๆกันเลยนะครับ ตรงมุมนี้ ก็จะเป็น ชากาแฟฟรีนะครับ นี่นะครับมี ขนม กระจุกกระจิกให้เรารับประทานได้ฟรีครับ ก็ เขาบอกให้ขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ซ้าย ห้อง ซี หนึ่ง เนาะ นี่นะครับ ห้องพักเขาก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็น เตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะครับ แล้วก็เป็น เตียงเล็ก หนึ่งเตียงนะครับ ก็อันนี้ปกติแล้ว ราคาเขาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าของเรา มาพักกันสองคนนะครับ เขาก็จะให้เรา อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทีวีก็จะอยู่ที่ปลายเตียงนะครับ ที่แขวนผ้าก็จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ แอร์นะครับ ดูด้านนอกกันหน่อยนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ด้านนอกหน้าต่างนะครับ ไม่มีระเบียงนะครับ ก็ รางม่าน สวยดีครับ ไปดูห้องน้ำกันบ้างครับ อืม ห้องน้ำก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีโถสุขภัณฑ์ให้นะครับ อ่า เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ที่แขวนผ้านะครับ อ่างล้างมือล้างหน้านะครับ ก็กระจก ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีที่วางของใช้ภายในห้องน้ำให้นะครับ มีน้ำเปล่าให้ สามขวดเลยเนาะ แก้วดื่มน้ำสองใบนะครับ ทิชชู่นะครับ แล้วก็จะเป็น สบู่สามก้อนนะครับ ไม่มี แชมพู ตู้เย็นไซส์มินินะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ไม่มีอะไรในตู้เย็น สามารถเอาน้ำดื่มมาแช่ได้ นะครับ ของใช้ภายในห้องน้ำ ก็น่าจะมีให้แค่สบู่นะครับ แชม แชมพู หมวก คลุมผม คัตเติ้ลบัด ไดร์เป่าผม อะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีให้นะครับ ก็ตามราคานะครับ ราคานี้ก็ พอรับได้นะครับ สำหรับ การมาค้างหนึ่งคืนนะครับที่นี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้าห้องเรานะครับ จริงๆเขาก็จะมีหลายห้องนะครับ ให้พักเลย เนี่ยครับ ทางด้านนี้ก็มีทางให้ขึ้นไปห้องพักอีก แต่พอดีว่าของเราตอนที่ได้ห้องพักก็จะเหลือห้องนี้ห้องสุดท้ายพอดีครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นไปห้องพักอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องพักอีกหนึ่งห้องนะครับ อ๋อ สองห้องครับ แล้วก็มีทางให้ขึ้นไปห้องพักอื่นอีกครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้นั่งเล่นนั่งชิลได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันที่วัดสว่างครับก็เราก็จะต้องเดินข้ามฝั่งกลับไปนะครับ ฝั่งที่เราลงรถตู้กันนะครับ ก็วัดก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปแล้วก็ใช้บริการพี่วินเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับตอนนี้เราก็ข้ามมาถึงฝั่งวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่วินเข้าไปต่อที่วัดกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดสว่างอารมณ์ แคแถวนครปฐมกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาก็มี ของขายด้วยนะครับ ระหว่างทาง เข้าวัดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามี เฉพาะงาน ปิดทองลูกนิมิต หรือเปล่านะครับ หรือว่าเขามีทุกวัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรามาไม่มีนะครับ ก็เพื่อนๆที่มาวันธรรมดาทั่วไป ถ้าเห็นมี พี่ๆร้านขายของเขายัง ตั้งขายกันอยู่ นอกจากที่วัดมีงานแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
หิวหาอะไรกินก่อนห้าโมง หิวหิวหิว
เราก็จะมาไหว้พระที่ศาลานี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันครับ ตอนนี้เราก็ไหว้พระที่ศาลาแรกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีว่าได้เวลาหลวงพ่อแป๊ะท่านลงมา ลงอักขระที่ หลังฝ่ามือให้นะครับ เดี๋ยวเราไป รอคิวทำพิธี ลงอักขระที่หลังฝ่ามือกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาไหว้พระกันอีกทีครับ คนก็เริ่มมารอคิวกันแล้วนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อแป๊ะท่านก็ทำพิธีลงอักขระที่หลังมือให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ของดีจากหลวงพ่อแป๊ะมาด้วยนะครับ เป็นปี่เซียะครับ ก็ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะกลับที่พักกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้เช็คเอาท์ออกจากที่พักของเราแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ลืมบอกไปว่าที่นี่ราคานี้จะไม่มีอาหารเช้านะครับ แต่เขาก็มีกาแฟขนมกระจุกกระจิกให้กินได้ทั้งวันตลอดนะครับ แล้วก็มีค่ามัดจำคีย์การ์ด สองร้อยบาทนะครับ ตอนที่เราเช็คเอาท์ออกแล้วเขาก็จะคืนค่ามัดจำคีย์การ์ดให้ครับ ห้องพักก็จะเริ่มตั้งแต่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไปจนถึงราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็นสำหรับหนึ่งท่านนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จะเป็นสำหรับพักสองท่านนะครับ แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จะเป็นสำหรับพักสามท่านครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปรอรถตู้ที่จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ เดินขึ้นมาจากที่พักของเราอีกหน่อยนึงนะครับ ก็จะมีศาลาให้นั่งคอยรถได้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังคอยรถตู้สาย แปดสิบ หรือ แปดสิบแปด นะครับ ที่จะกลับกรุงเทพนะครับ สามารถไปได้นะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปกันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าพวกเราจะไปไหนกันอีก ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ